เออ จะจบแล้วอะ อยากจะไปต่อคณะไหนกัน
ที่คิดคิดไว้คิดว่าจะไปต่อสถาปัตย์อะ
เพราะว่าจะไปวิทย์วะ
เฮ้ยเดี๋ยว เราว่าเราจะไปพวกอักษรอะไรพวกเนี้ยชอบพวกภาษานะ อืม
เดี๋ยวก็จบม .หก แล้วก็อดเจอพวกเด็กม .หนึ่ง กับม .สี่ เลยดิ
กด
เฮ้ย
กดดูเลย
แต่ได้ข่าวมาว่าแบบปีหน้าจะเปิดห้องใหม่เยอะเลยนะ รู้ว่ามีห้องอะไรบ้าง
อืม ไม่แน่ใจอ่ะแต่แต่แต่ที่รู้คือเห็นมีนากับมารีเขาทำข้อมูลไว้อยู่อ่ะ
เราไม่ถามปะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวคอยเราเดี๋ยวไปถามดู
ไป
ไปไปไป เฮ้ย เออพี่กำลังหาเนี่ยมีนากับมารีอยู่เห็นเห็นกันปะ
อ๋อที่เขาคุยกันอยู่ข้างในครับ
อ๋อเฮ้ยพี่จะเข้าไปคุยด้วยกันอะไปปะ
ไปครับ
ไปไปเข้าไป มึงไง สวัสดีสวัสดี เออทุกคนมีใครรู้บ้างไหมว่ามหนึ่งปีเนี้ยเขารับทั้งหมดกี่คน
อ๋อม .หนึ่ง ห้องปกติเราจะรับทั้งหมด สิบ ห้อง แต่เราจะมีห้องเรียนพิเศษอีกหนึ่งห้องก็คือห้องวิทย์พลังสิบ โดยห้องวิทย์พลังสิบเราจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวิชา โดยม .หนึ่ง เราจะรับทั้งหมด สี่ร้อย คนค่ะ
แล้วมหนึ่งในเขตกับนอกเขตอะแบ่งยังไงอะ
ก็สำหรับในเขตพื้นที่บริการของเรา ก็คือแขวงสายไหมเราจะรับทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ คน ส่วนพื้นที่อื่นๆ ไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด เราจะรับทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ คน
แล้วม .สี่ ที่ว่าเปิดสอนแผนใหม่แผนอะไรหรอ
อ๋อ อังกฤษเพื่อการสื่อสาร
เฮ้ยน่าสนใจ
พี่เบนซ์น้องก็เรียน
หนูก็เรียน
แต่เดี๋ยว เด็กม สาม โรงเรียนเราอ่ะ ยื่นโควต้าเต็มแล้วนะ แต่ว่าเรารับนักเรียนภายนอกแค่สองแผนนั่นก็คือภาษาจีนและภาษาเกาหลี ภาษาจีนรับเพิ่ม ยี่สิบหก คน ส่วนภาษาเกาหลีรับเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด คน
โห ตื่นเต้นแทนเพื่อนๆที่จะมาสมัครจังเลยอ่ะ
โอ้ยตื่นเต้นเกิน เออ แล้วคนที่จะมาสมัครสอบอ่ะ ต้องสอบวิชาไหนกันบ้างเหรอ
เราจะสอบทั้งหมด ห้า วิชาก็คือ ภาษาไทย
คณิต วิทย์
สังคม
อังกฤษ
แล้วต้องมาสอบวันไหนเหรอ
ม .หนึ่ง สอบวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ส่วนม .สี่ สอบวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
เออเมื่อพูดถึงม .สี่ อ่ะสมัยพี่สมัครสอบใช่ปะคนที่ได้รับประกาศรายชื่ออะต้องมีคะแนนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะ
แบบพี่เอิร์ธอะนะ
แน่นอนไอ้น้องเอ้ย
รู้รายละเอียดรู้เกณฑ์แล้ว แล้วรับสมัครวันไหนเหรอ
เราอะรับสมัครวันที่ เก้าถึงสิบสาม มีนาคม เวลา แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่ง โดยเรารับสมัครที่
ห้องโสตทัศนศึกษา
เดี๋ยวก่อนทุกคน เอกสารที่จะใช้ในการสมัครม .1 และม .สี่ คือ หนึ่ง ใบจบป .หก หรือม .สาม หรือใช้เป็นใบรับรองปพ เจ็ด ก็ได้ สอง รูปถ่ายขนาด สามคูณสี่ เซนติเมตร เราจะใช้จำนวน สาม รูป สาม สำหรับนักเรียนม .1 ที่ต้องการใช้สิทธินักเรียนในเขตพื้นที่บริการ จะต้องเตรียมสำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อนักเรียนและชื่อเจ้าบ้านอย่างละหนึ่งฉบับค่ะ
แสดงว่านักเรียนที่ไม่ใช้สิทธิ์ในเขตพื้นที่บริการก็ไม่ต้องมีทะเบียนบ้านก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ส่วนใบสมัครอะสามารถรับได้ที่โรงเรียนในวันที่มาสมัครได้เลยนะ
แล้วพบกันวันที่ เก้าถึงสิบสาม มีนาคม ที่ฤทธิยะสอง มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
Okay, let's go.
เวลา